ดนตรีที่ท่านได้ยินคือเสียงดนตรีที่นาคจำแลเล่นเพื่อบำเพ็ญกุศล ส่วนข้า บำเพ็ญบุญด้วยการรักษาความสงบ ดูแลดินแดนแห่งนี้ไม่ให้โดนลุกลาน และช่วยดูแลสมบัติของสุโภคะซึ่งอยู่ในถ้ำสมบัติในเมืองภูริ
ท่านเคยบอกว่า พวกเรา เคยมีภารกิจที่สัญญาไว้ ภารกิจนั้นคืออะไรเหรอคะ
หลับตาสิ
เราทั้งสองขอสัญญาว่า
เราทั้งสองขอสัญญาว่า
เราจะกลับมาตอบคำถามนั้น
เราจะกลับมาตอบคำถามนั้น
เสียงพญานาคสุโภคะ ท่านร้องทำไม ฉันเลยไม่รู้เลยค่ะ ว่าเราเคยสัญญาอะไรไว้
พวกผมเคย สัญญาอะไรไว้แล้วสัญญากับใครครับ
นั่นเสียงอะไร
คุณต้องรีบไปแล้วอีกไม่นานสุโภคะจะออกจากจำศีล ต้องรีบเดินเข้าถ้ำไป ไม่อย่างนั้น พวกคุณจะเข้าภูริไม่ได้
ตั้งแต่นี้ไป ให้ทุกคนเดินตามหลังฉันกับลูกน้อง เข้าใจไหม
ยังไม่ทันเจอสมบัติเลย ทำไมต้องทำแบบนี้
ก็เพราะว่าฉันไม่ไว้ใจใคร เฮ้ย
BugabooInter